มาดูท้าวอัศกรรณมาราสูรต้นนี้นะฮะน้องเพิ่งโผล่ขึ้นมา จากฤดูหนาวนะน้องยุบไปนะครับทีนี้ก็โผล่ขึ้นมาผมก็จะมาบำรุงใหม่ ดูดินสิครับ ไม่เหลือเศษซากอินทรีย์ <laughs> ก็จะเลยมาเปลี่ยนดินให้น้องนะครับผม โอเคไปเปลี่ยนกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท้าวอัศกรรณมาราสูร นี่นะฮะ ที่เห็นรอบโรยบนกระถางนี้ก็คือสตาร์เกิลจีนะครับสตาร์เกิลจีก็จะทำหน้าที่ป้องกันแมลงอย่างเช่นพวกเพลี้ยมดปลวกนะครับที่มาคอยทำร้ายต้นบอนสีของเราเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะฮะดีที่สุด ถ้าท่านใดอยากได้ก็สามารถคลิกที่คอมเมนต์แล้วก็ไปคลิกที่ลิงก์กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เอามาดูก่อน อันนี้ยังไม่ได้กัดสีเต็มที่นะครับสำหรับท้าวอัศกรรณมาราสูร ถ้ากัดสีเต็มที่กว่านี้น้องจะสวยกว่านี้นะครับ เนี่ยน้องจะเป็นบอนใบยาวๆแบบนี้แหละแล้วก็ มารอดูความสวยของน้องได้เลยนะครับ มาติดตามไปพร้อมๆกันเนาะ อืมเปลี่ยนให้แล้วนุ่มฟูกันเลยทีเดียว หวังว่าดินนี้จะทำให้น้องๆสวยนะครับผม สำหรับในคลิปนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ